สวัสดีค่ะ ดิฉัน นางสาวรัชธิชาดีเอี่ยม รหัสนักศึกษา 6612416062 สาขาวิชาภาษาจีน วันนี้จะมานำเสนอสื่อรูปแบบการสอนศาสตร์วิชาภาษาจีน ในหัวข้อเรื่องคำศัพท์ภาษาจีนที่ใช้ในชีวิตประจำวัน ในปัจจุบันนี้นะคะ ไม่ว่าเราจะไปที่สถานที่ท่องเที่ยวไหน เราก็มักจะพบเจอกับชาวจีน และเราก็มักจะได้ยินหรือว่าอาจจะได้พบเจอกับคำถามของชาวจีน และในบางครั้ง ชาวจีนอาจจะต้องการความช่วยเหลือจากเรา ซึ่งบางครั้งนะคะ ชาวจีนก็สื่อสารกับเราไม่รู้เรื่อง และด้วยคำศัพท์ภาษาจีนที่ใช้ในชีวิตประจำวันนี้ จะช่วยให้เราสื่อสารกับคนจีนได้ในระดับหนึ่ง วันนี้ดิฉันจึงมาไขข้อข้องใจว่าคำนั้นเป็นคำว่าอะไร และมีความหมายว่าอะไรในภาษาไทย เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เราไปเริ่มกันที่คำที่หนึ่งเลยค่ะ คำที่หนึ่ง หวอ อ่านว่า หวอ หวอ มีความหมายว่า ฉัน ใช้แทนตัวเองเวลาพูด เป็นประธานของประโยค ยกตัวอย่างประโยคว่า 我爱你 อ่านว่า 我爱你我爱你 มีความหมายว่า ฉันรักคุณ 我爱你我爱你 คำที่สอง 在哪儿 อ่านว่า 在哪儿在哪儿 มีความหมายว่า ที่ไหน ใช้ถามสถานที่ว่าอยู่ที่ไหน ยกตัวอย่างประโยคว่า你在哪儿你在哪儿 มีความหมายว่า คุณอยู่ไหน你在哪儿你在哪儿 คำที่สามเว่ยเชิงเจียน อ่านว่า เว่ยเชิงเจียน เว่ยเชิงเจียน มีความหมายว่า ห้องน้ำ ยกตัวอย่างประโยคว่า我要去卫生间 อ่านว่า我要去卫生间我要去卫生间 มีความหมายว่า ฉันต้องการไปเข้าห้องน้ำ หรือว่าฉันต้องการเข้าห้องน้ำ我要去卫生间我要去卫生间คำที่สี่ ฉุย อ่านออกเสียงว่า ฉุย ฉุย มีความหมายว่า น้ำ ยกตัวอย่างประโยคได้ว่า我要一瓶水 อ่านออกเสียงว่า我要一瓶水我要一瓶水 มีความหมายว่า ฉันต้องการน้ำหนึ่งขวด我要一瓶水我要一瓶水 คำที่ห้า หมิงจื่อ อ่านออกเสียงว่า หมิงจื่อ หมิงจื่อ มีความหมายว่า ชื่อ ส่วนใหญ่จะใช้เป็นประโยคคำถาม จะใช้ในการถามชื่อ ยกตัวอย่างประโยคได้ว่า你叫什么名字 อ่านออกเสียงว่า你叫什么名字你叫什么名字 ก็จะมีความหมายว่า คุณชื่ออะไร你叫什么名字你叫什么名字 และเราก็เดินทางกันมาถึงคำที่ 6 แล้วนะคะ คำที่ 6 คือคำว่า什么 อ่านออกเสียงว่า什么什么 ซึ่งจะมีความหมายว่า อะไร ใช้เป็นประโยคคำถามนะคะ โดยจะถามว่า นี่คืออะไร ยกตัวอย่างประโยคว่า这是什么 อ่านว่า这是什么这是什么 จะมีความหมายว่า นี่คืออะไร เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับคำศัพท์ที่นำมาให้ในวันนี้ โดยคำศัพท์ที่นำมาให้ในวันนี้นะคะ ทุกคนก็สามารถที่จะนำไปใช้ในชีวิตประจำวันกันได้เลยนะคะ และสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ